ซื้อรถกับยุนะคะ ฟรีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ชุดแต่งของทรงนี้นะคะ ถ้าท่านไหนออกรถกับยุนะคะ ยุก็จะมีการแนะนำการตกแต่งให้ด้วยนะคะ ว่าทรงไหนเข้ากับสีอะไรนะคะ อย่างเช่นคันนี้เลยนะคะ คันนี้ยุเลือกเป็นชุดแต่งร่วมกับลูกค้านะคะ เป็นการออกแบบร่วมกันนะคะ เป็นทรงของคาลายนะคะ ตัวนี้ก็จะมีสีดำตัดด้วยสีแดงนะคะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะมีแบบสีดำเงาสำหรับด้านข้างนะคะ ก็จะมีฐานแม็กมาพร้อมขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ พร้อมดิสเบรกสี่ล้อนะคะ ตัวนี้มีระบบ เอ วาย ซี ที่เป็นระบบความปลอดภัยของช่วงล่างให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีซุ้มล้อสีดำนะคะ มาให้จากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของรุ่นท็อปนะคะ มีกล้องด้านข้างด้วย มีกล้องรอบคันเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีกล้องอยู่ที่กระจกมองข้างซ้ายขวานะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ blind spot ด้านข้างนะคะ แล้วก็ในส่วนของชุดแต่งนะยุติดตั้งให้แบบ รอบคันเลย เห็นสังเกตไหมด้านข้างก็ใส่เป็นชุดแต่งนะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสีแบบออกเทาๆตัดด้วยสีแดง ซึ่งแบบเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ แล้วก็ติดตั้งคิ้วกันศาสตร์เบ้ามือจับให้กับลูกค้า พร้อมกับติดตั้งฟิล์มกรองแสง ฟิล์มนะยูมีการรับประกันให้ เจ็ด ปีนะคะ ตัวนี้ถ้ามีฟองอากาศก็สามารถเอามาเคลมที่ศูนย์เราได้เลยนะคะ รุ่นท็อปนอกจากตัดด้วยหลังคาดำแล้วนะคะ ก็จะมีในส่วนของสปอยเลอร์ด้านหลังแบบนี้เลย มันก็จะยาวออกมาอีกนะ ก็คือในส่วนของสปอยเลอร์ด้านหลังก็จะดูมิติตัวรถมันดูสปอร์ตขึ้นนะคะสำหรับด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เวลาถอยออกจากช่องจอดนะคะ ตรงนี้ก็คือจะมีระบบแจ้งเตือนให้นะคะ แล้วก็มีกล้อง มองหลังขณะถอยด้วยนะคะ เรามาชมในส่วนของชุดแต่งด้านหลังกัน ทรงนี้บอกได้เลยว่าสวยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสีดำท่อคู่นะคะ เขาเล่นแบบ คือสวยมากๆเลย แล้วก็มันจะมีในส่วนของ การเว้นเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะสำหรับด้านหลังก็คือ ออกแบบมาสวยงามมากๆสำหรับชุดแต่งทรงนี้นะคะ ท่านไหนสนใจอยากแต่งสไตล์นี้นะคะ inbox มาหาอยู่ได้ เดี๋ยวยุพามาชมในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังกันนะคะ เป็นท้ายไฟฟ้าให้กับลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็นี่ยุแถมเป็นในส่วนของพรม หก ดี ให้ด้วยนะคะ สีสามารถเลือกได้นะคะ อันนี้ก็คือยูปูให้ลูกค้าแบบนี้เลย จริงๆมีถาดท้ายวางของให้ด้วยนะ แต่ว่ายังไม่เอาวางให้ เบาะแถวสองสามารถปรับราบได้นะ เดี๋ยวปรับให้ดูเลย ปรับราบได้เลยนะคะ ตัวนี้ยุแถมเป็นพรม หก ดี ให้ด้วย ก็คือเวลาที่ลูกค้าขนของ ขนสัมภาระต่างๆ ก็คือไม่เลอะตัวพรมภายในห้องโดยสารนะคะ อันนี้คือข้อดีเลยเห็นไหม ก็คือแบบกว้างมากนะ แบบไปแคมปิ้งสไตล์แบบแคมปิ้งก็ถือว่าโอเค ห้องโดยสารกว้างมากค่ะ ชมในส่วนของเบาะแถวสองกันค่ะ ก็สามารถปรับราบได้ตามการใช้งานของลูกค้าเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะปรับราบก็ได้นะคะ แล้วก็ปรับนั่งก็ได้สำหรับผู้โดยสารตอนสองสะดวกสบายนะคะ แล้วก็มีพร้อมกับแอร์ตอนสองให้ด้วย แล้วก็มาชมไฮไลท์ฝั่งคนขับกันค่ะ ในส่วนของฝั่งคนขับนะคะยูติดตั้งไฟส่องเท้าเป็นสีขาวให้กับลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ หน้าจอนะคะก็มาพร้อมกับหน้าจอ สิบส สองจุดสาม นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายนะคะลำโพงเป็นยี่ห้อของ Yamaha เลยนะคะแปดตำแหน่งเลยนะคะสำหรับรุ่นท็อป มาพร้อมกับ Wireless Charger นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็สามารถปรับได้ตามสภาพผิวถนนได้เลยนะคะ ก็ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ก็เป็นเบาะหนังทั้งคันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะคนขับนะคะ ก็จะเป็นแบบไฟฟ้าปรับแบบทิศทางใครอยากได้ตกแต่งแบบนี้ฟรีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันต้องจองกับยุนะคะ พร้อมแพ็กเกจฟรี ห้า ปีเช็คระยะบำรุงรักษาถึง ห้า ปีนะคะ ลูกค้าเข้าศูนย์บริการฟรีตลอดการใช้งานรถถึง ห้า ปีเลย แล้วก็มีดอกเบี้ยต่ำให้นะคะ ท่านไหนสนใจโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าสามารถ inbox สอบถามมาได้หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ บ๊ายบาย